สวัสดีทุกคนนะครับยินดีสู่รายการ GKChannel ครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการซื้อตราม่วงราคาถูกนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเปลี่ยนอาชีพคลาส2ซึ่งการเปลี่ยนอาชีพคลาส2เนี่ยต้องการเลเวลถึง 45 นะครับ หลายคนก็จะเริ่มใกล้ๆ 45 แล้วก็ประสบปัญหานะครับว่าตราม่วงที่มันเอาไว้ใช้ craft ของเปลี่ยนอาชีพเนี่ยราคามันแพงหูฉีกเลย บางเซิร์ฟนี่ขึ้นไป 20,000 กว่าถึง 30,000 เลยทีเดียวนะครับ อย่างเซิร์ฟผมก็ 19,000 diamond เนาะ ซึ่งมันไม่ได้ใช้แค่อันเดียวครับ การจะเปลี่ยนอาชีพคลาส2เนี่ย มันต้องใช้ถึง 3 อันนะครับ นี้ยังไม่รวมโมลิออน ยังไม่รวมทอง แล้วก็ตาเล็กอีก 70 อันนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะมาสอนวิธีว่าเพื่อนๆจะสามารถประหยัดเงิน ในการหาตาม่วงนี้ได้ยังไงบ้างนะครับ วิธีแรกนะครับให้เพื่อนๆมีกิลก่อน กิลเพื่อนๆอาจจะต้อง active นิดนึงนะครับยิ่งกิลที่มีเลเวลสูงเนาะมีแต้มอัพกิลเยอะๆ ให้เพื่อนๆ ขอหัวกิลนะครับอัพกิลตรงนี้ ตรงนี้คือ skill ที่จะทำให้สามารถซื้อตาม่วงบนร้านค้ากิลได้นะครับ ส่วนใหญ่แต้มกิลจะมีไม่พอกันนะครับ แต้มกิลก็คือ guild coin นะแต่ละคนเนี่ย จะมีเหรียญกิลกันไม่พอ วิธีจะได้เหรียญกิลที่เร็วที่สุดนะครับ ก็คือการใช้เพชรนี่แหละครับ บริจาคเพชรเนาะ1เพชรเอ้ย300เพชรจะได้ประมาณ 1,000 guild coin นะครับ ซึ่งตาม่วงอันหนึ่งเนี่ยราคา 30,000 guild coin เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องบริจาคเพชร ไปทั้งหมด 9,000 เพชรนะครับ ถึงจะซื้อตาม่วงได้ 1 อันเนาะแต่เพื่อนๆอาจจะไม่ถึง 9,000 ก็ได้ เพราะเพื่อนๆก็สามารถบริจาคทองก็จะได้ guild coin นะครับทำ quest ประจำวันทำ quest guild มันก็จะได้ guild coin มา เพื่อนๆก็สะสมไปเรื่อยๆ ก็จะสามารถซื้อตาม่วงได้ในราคาถูกสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าเหรียญกิลซื้อตรงไหนเนาะก็ไปที่กิลนะครับ ซึ่งจะมี NPC ขายอยู่ทุกเมืองเนาะ ไปที่กิลปุ๊บแล้วเพื่อนก็เลื่อนหานี่ครับตาม่วงที่เราตามหาอยู่นะครับอันละ 30,000 เหรียญกิลเนาะ ซึ่งจะจำกัดนะครับ สามารถซื้อได้สัปดาห์ละ 1 อันสำหรับกิลผมยังไม่ได้เปิดให้ซื้อนะครับ ก็เลยยังซื้อไม่ได้เนาะนั่นเป็นวิธีที่ 1 ก็คือการซื้อผ่านกิลเนาะอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการซื้อผ่านระบบตลาด NFT เพื่อนๆที่เลเวลถึง 45 แล้วเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถซื้อเหรียญและเอามา เปลี่ยนเป็นไอเทมในเกมได้นะครับ อย่างตาม่วงเนี่ยก็คือเหรียญที่ชื่อว่าโปรโมทนะครับ เหรียญโปรโมทเนี่ย ตอนนี้ในตลาดคริปโตเนี่ย ราคาอยู่ที่ 176 โครนะครับ ตีเป็นเงิน ในเกม 176 โครก็คูณ 80 เข้าไปครับ ซึ่ง ถูกกว่าหลาย ๆ เซิร์ฟแน่นอนนะครับ โอเค เป็นไงกันบ้างครับสำหรับใครที่ถูกใจก็ขอให้กดไลค์กด Subscribe ช่อง GKChannel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ